สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมนำเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับ ปี2519เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ มาให้เพื่อนๆชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะขยายเพื่อนๆดูนะครับ เหรียญปี2519นี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่เก่าพอสมควรนะครับ ก็เก๊นี่เท่าที่พบเท่าที่เห็นมาเนี่ยยังไม่มีสมัยก่อนนะแต่ปัจจุบันนี้ ผมก็ไม่ทราบแต่ถ้าปี2517เนี่ยต้องบอกว่ามีเก๊เป็นจำนวนมากเดี๋ยวผมจะขยายเพื่อนๆดู ลักษณะโลหะผิว ต่างๆนะครับต้องมีความแห้งเพื่อนๆ ใช้ดูใบหน้าของพ่อโตนะครับ จะต้องมี เส้นเสี้ยนต่างๆเนื้อโลหะต้องเก่าถึงยุคนะครับเพื่อนๆลองดูที่ใบหน้าของท่าน นะครับดูพระศกนะครับ จมูกต่างๆโลหะต่างๆ นะครับต้องเก่าถึงยุค นะครับสำหรับเหรียญปี2517นี่ต้องบอกว่ามีเก๊เป็นจำนวนมาก ถ้าเพื่อนๆจะเช่าจะหานี่ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ เหรียญที่ผมจับอยู่นี่เพื่อนๆจะเห็นความแห้งนะฮะความเป็นธรรมชาติของผิวเหรียญ พื้นเสี้ยนต่างๆนะฮะเนื้อโลหะต่างๆในยุคปีหนึ่งกว่า นะครับ เหรียญปี2517นี่ จะมีราคาแพงกว่าได้รับความนิยมมากกว่าเพราะว่าจะได้เกจิ ดังๆที่ร่วมปลุกเสกอย่างเช่นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมปี นะครับหลวงปู่ศรีหลวงพ่อนอหลวงพ่อโกยนะครับในยุคนั้น นะครับแต่ถ้าเหรียญรุ่นนี้ถ้าเพื่อนๆเจอเพื่อนๆพบ ราคาก็สวยๆแบบนี้ ก็ประมาณ 1,000 บาท นะครับแล้วแต่นะครับถ้าเพื่อนๆเช่าในศูนย์ในห้างก็อาจจะราคาแพง กว่านั้น เพื่อนๆลองดูนะครับพื้นผิวโลหะต่างๆจะต้องเก่าถึงยุคนะครับ โลหะในรุ่นเก่าๆดูความแห้งของผิวไฟนะเพื่อนๆเรามาดูตัวตัดกัน ตัวตัดมันก็จะไม่หนีกันนะเพื่อนๆ ที่ผมเคยทำเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาติไป เราจะเห็นว่าเหรียญรุ่นปี0กว่า หรือปี1กว่าเนี่ย นะครับ ฟัน ความละเอียดนะครับก็จะใกล้เคียงกัน นะครับผมพยายามให้เพื่อนๆดู การดูเนื้อหาต่างๆเนี่ยนอกจากเราจะจำพิมพ์นะครับ จำรายละเอียดของยุค ตัวตัดแต่ละยุคแต่ละยุค ต้องแยกโลหะให้เป็นนะครับเพื่อนๆเหรียญรุ่นนี้ถ้าเพื่อนๆพบเพื่อนๆเจอก็หาเช่าเก็บไปได้แต่ถ้าไม่มั่นใจอย่าเช่านะเพื่อนๆนะเราจะดูความย้อยความห่าง พลิกมาด้านหลังเหรียญนะเพื่อนๆนะ เรามาดูหูเหรียญกันการปิ้นขอบความคม นะครับ เป็นธรรมชาติเนื่องจากว่า เหรียญรุ่นนี้ นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยอย่าแปลกใจนะครับเป็นเหรียญแท้ แต่ที่เพื่อนๆเห็นหูเหรียญรูเจาะเป็นการปิ้นเนื่องจากตุ๊ดตู่หรือตัวตอกเนี่ย ขาดความคมพอขาดความคมเนี่ยอาจจะมีการตอกเบิ้ลตอกซ้ำ ก็เลยทำให้ขอบหูเหรียญเนี่ยมีความหนา ในการลองตอกนะครับ โดยทั่วไปแล้วเหรียญวัดพนัญเชิงถ้าเราเห็นเนี่ยตัวอักษรเนี่ย จะเป็นลักษณะอย่างนี้เพื่อนๆจะเป็นคลื่นนะครับจะเป็นคลื่นตะปุ่มตะปับ นะครับลองดูที่ตัวยัน นะครับ ถ้าเราเอียงดูเหรียญแล้วเราจะเห็นเสี้ยนต่างๆเห็นความแห้ง ของพื้นเหรียญนะครับ นะที่ผมพยายามเอียงให้เพื่อนๆดู เราจะเห็นพื้นเหรียญนะฮะมีความเป็นธรรมชาติ นะครับเหรียญรุ่นนี้ไม่ต่อโค้ดนะเพื่อนๆไม่ต่อโค้ด เราจะเห็นความคมนะครับความคมของขอบเหรียญต่างๆในการปิ้น นะครับนี่ก็เป็นเบสิก เอาไว้ใช้ดูเหรียญ เก่าๆได้นะเพื่อนๆในเหรียญ ยุคปีหนึ่งกว่าโลหะก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ลองดูตัวตัดรอบๆกัน ตัวตัดนี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ระยะห่างนะครับ การย้อยประมาณนี้ นะครับลองดูเพื่อนๆถ้าพบถ้าเจอ ในราคาที่ไม่แพงก็หาเช่าไว้ใช้ได้เลย หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับก็ยุคนั้นก็ยัง น่าจะยังพอทัน เกจิต่างๆนะผมก็เข้าใจว่าน่าจะมีพวก ก็น่าจะมีครูบาอาจารย์เกจิรุ่นเก่าๆที่มาปลุกเสก เหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับ9เกจิดังมาร่วมปลุกเสกนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอเพื่อนๆพบก็ ดูนะครับจำใบหน้านะครับ ดูรายละเอียดของพื้นผิวดูโลหะผิวไฟต้องแห้ง เส้นเสี้ยนต่างๆโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตาม ถ้าคิดว่าไร้สาระก็ปล่อยข้ามไปขอบคุณครับ